สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel แดงมิสทีนนะวันนี้อยู่ช่วง Racing เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราก็มาเปิดคลิปกันที่บูธ Yamaha นะฮะ ที่งาน Motor Show สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ วันนี้เสียงไม่ค่อยมีเดี๋ยวส่งหน้าที่ให้เซลแบงค์เลยดีกว่านะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูกับเจ้ารถโมเดลใหม่ล่าสุดที่ all new จริงๆ ใหม่จริง ๆ ใหม่มากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวส่งต่อให้เซลแบงค์เลย สาม สี่ ไปเลยครับผม
สวัสดีครับนะฮะผมยินดีต้อนรับสู่งานมอเตอร์โชว์ปี สองพันยี่สิบสี่ กับบูธ Yamaha นั่นเองนะฮะอลังการทุกปีนะบูธ Yamaha เรา
เล่นใหญ่มากปีนี้
<laughs> การเล่นใหญ่นั้นมีเหตุผลแน่นอน เพราะว่าเราต้อนรับรุ่นใหม่หรือสมาชิกใหม่เข้าใน
เออ เออ
Yamaha เป็นที่เรียบร้อยแล้วตัวนี้
รุ่นใหม่ล่าสัตว์
สวยมาก
นี่คือ
Street Fighter
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ดูคติ วันนี้เราอยู่กับ
หยอกหยอกหยอกอันนี้เราอยู่กับ Yamaha เอ็ม ที ศูนย์ เก้า เอส พีนะครับ
ต้องเรียกว่า all new เอ็ม
ผม
ที ศูนย์ เก้า เอส พี
จะเรียกว่า All New ก็ได้ เพราะเปลี่ยนใหม่เกือบทั้งคัน
เพราะว่า ใหม่จริงๆ
เรียกว่าใหม่เกือบทั้งคันเลยก็ว่าได้นะครับ เริ่มหน้ามาก็เห็นแล้วว่าเนี่ยไฟหน้าใหม่ เรือนไมล์ใหม่ ยางซีรีส์ใหม่ คาลิปเปอร์เบรกคู่หน้าใหม่
แบมโบ้มาเลย
อ่าไง
บ้าบอ
สวยๆ ดูมือคลัตช์ก็เป็นแบบการตั้งระยะเหมือนของแต่งเลยเนี่ย ดู
อ่า
บิดสวยนะ ถ้าเป็นโลโก้ Brembo มานี่หล่อเลยนะ
จริง
อ่า แล้วก็มือเบรก
อันนี้คือก้านคลัตช์กับแบมโบ้
ทรงคล้ายกัน
ทรงคล้ายแบมโบ้
นะครับ แล้วก็ตัวมือเบรกใช้เป็น Brembo นะ
อ่า แต่ปั๊ม ปั๊มด้านขวาแบมโบ้แน่นอน
อ่าเพราะว่า gen ที่แล้วใช้ Nissin อันนี้เป็น
อ่า
Brembo แล้ว
อันนี้คือใหม่หมดจริงๆนะทุกคน
นะครับ
ดูตั้งแต่หน้า ตั้งแต่หน้าจนถึงล้อ จนถึงช่วงกลาง
นี่ อันนี้
จนถึง
อันนี้เป็น winglet นะ
เป็น winglet เหรอ
ดูดิอันนี้มันมีรูนี่ เนี่ยมันตัดลมเข้าข้างๆ
เออเหอ
เนี่ยแล้วก็ออกข้างหลังตรงนี้
พร้อมซิ่ง
นี่เป็น winglet นะครับ
ไม่ว่าจะช่วงกลางช่วงท้ายนะครับ เปลี่ยนใหม่หมดเลย โฉมนี้ เปลี่ยนในทางที่เอาจริงตัวจริงดูดีมากอะสวยมาก
สวยงาม สวย
ป่ะเดี๋ยวเรามาไล่เลยดีกว่าว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างป่ะ
อ่ะ
เริ่มจากหัวเลย
เอาจากหัวเลยใช่ไหม ไฟหน้าก่อนเลยครับ
ไฟหน้าเป็นแบบไหนยังไงซิ
ที่เห็นสองเส้นลวดลายด้านหน้านี้คือ Daylight
อ่า ด้านล่างเป็น daylight
นะครับ ส่วนไฟสูงไฟต่ำจะอยู่ในโคมเดียวกันแล้วตอนนี้ เห็นไหม
เอ้ ย
ทางขวานี่คือไฟต่ำ
โปรเจคเตอร์มีสองดวง
แล้วทางซ้ายนี่เป็นนูนๆนี่คือไฟสูง
อ่า
นะครับ จะอยู่ในโคมเดียวกันแล้วนะ
หน้าตามันเหมือนไอเนี่ยไอรอนแมน Mark หนึ่งอะตัวแรกอะหน้าเหมือนซามูไร
นะ หล่อ เรียกว่าหล่อแล้วกัน
เออหล่อจริง
นะครับ แล้วก็เหยียบมาด้านล่างนะฮะที่เราเห็นแบบที่ request กันมาแทบจะหลาย gen แล้ว
เออ
ตอนนี้เราได้แล้วครับนั่นคือ Brembo โลโก้แดงมาให้เรียบร้อย
แบมโบ้มันเลยสี่
โอ้ย
pot ซ้ายขวา
พร้อมโดนขโมยมาก
พร้อมพร้อม มีอาชีพพร้อมไขควงพร้อม
<laughs> สวยงามนะครับ แล้วก็เหยียบมาอีกจุดก็คือในเรื่องของหน้าจอ รุ่นที่แล้วก็เป็น ที เอฟ ที แล้วนะ แต่ยังไม่ full function
อ่า
อันนี้เป็น ที เอฟ ที ที่มี full function มาให้แล้ว น่าเสียดายที่ไม่สามารถเปิดหน้าจอให้ดูได้นะครับ
จุดเด่นมีอะไรบ้างหลัก
หลักๆเลยก็คือ หนึ่ง สามารถโชว์ในเรื่องของการทำงานของจุด safety ทั้งหมดได้
ๆเออ
ในตัวหน้าจอจะแสดงให้หมดเลยว่าอย่าง traction control ทำงานตรงไหน
เออ
slide control ทำงานตรงไหน
อืม
มันจะโชว์บนหน้าจอหมดเลย แล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของการยิงแผนที่ขึ้นหน้าจอ
เฮ้ยจริงเหรอเปิดแผนที่ได้ด้วยเหมือน
ทำได้แล้วนะ
ที แม็กอย่างเงี้ย
ใช่ แต่ไม่ได้ใช้แอปเดียวกับ T-Max
เออ
ใช้แอปเดียวกับ X-Max ก็คือ Garmin Street Cross
ก็คือไม่เสียตังค์รายเดือน
ฟรี
อ่าใช้ฟรี
รอบนี้มาฟรีแล้วนะ
ไอ้เชี่ยทีแม็กเสียตังค์อะไรวะเนี่ย
<laughs> รอบนี้มาฟรีแล้วนะ แล้วก็ในเรื่องของแอปพลิเคชันที่เชื่อมของในเรื่องของรถยนต์ใช้ของแอป Y Connect
เออ
Y Connect เพิ่มฟังก์ชันด้วย
อืม
พอมาอยู่ใน ศูนย์เก้า นะครับ สามารถเซตในเรื่องของโหมดขับขี่ผ่านแอปได้
โอ้โห
แล้วก็ sync เข้าไปในตัวรถได้
อารมณ์แบบว่านั่งจอดหลบแดดอยู่ร้านกาแฟ
เหมือนอาร์
อยากอยากจะเปลี่ยนโหมดนั่งเซตที่มือถือเลยพอมาถึงปุ๊บก็บิดกุญแจใช้ได้เลยไม่ต้องมานั่งเซตที่รถให้ร้อน
วัน อ่า ถูกต้องครับ ใช่ครับ เหมือน อาร์ วัน เอ็ม นะที่เคยเห็นกันนะ
โอ้โห สุดอ่ะ
นั่นก็คือให้มาเต็มที่ แล้วก็ดูจอยสติ๊กใหม่ของเรา
โอ้โหนี่มันอะไรครับเนี่ย
น่าจะเป็นเครื่องคุมเอออะไรนะแผงควบคุมเครื่องบินอะ
เออ
<laughs> เยอะนะครับ มันร่วมหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไฟพาร์ท ไฟสูงต่ำก็อยู่ตรงนี้หมดเลย
อือหือ
แล้วก็อันนี้สวิตช์ cruise control
อ่ามี cruise control มาเลยอันนี้
อ่า cruise control มาเนี่ยสวิตช์ปรับขึ้นลงได้
เออ
แล้วก็จอยสติ๊กนะครับ นี่
โอ้โห
มาเลยลูกเล่น
กิ้งได้กิ้งได้
อ่ะ อันนี้เพิ่มเติม อย่างเช่นพอเห็นจอยสติ๊กแบบนี้แล้ว หน้าจอนี่ทำงานได้เหมือนกับ T-Max หรือ Tracer นะ นั่นก็คือสามารถรับสายวางสาย
เออ เออ
แล้วก็ เลือกเพลงเล่นเพลงได้เหมือนกันเลยนะ
เออ
อันนั้นก็คือฟังก์ชันที่เพิ่มมาแล้วนะ ไอ้พวกนี้ใช้ได้หมดเลยทุกอย่าง
เออ อืม
แล้วก็ดูไฟเลี้ยว อันนี้ยังสงสัยอยู่เหมือนกันนะ แต่ต้องรอรออีกที มันเวลาถ้าเปิดไฟเลี้ยวแล้วมันจะปิดยังไง มันมีแค่ปุ่มซ้ายขวา
เออว่ะหรือว่าปิดอัตโนมัติเปล่า
<laughs> อาจจะมี timing อาจจะมีเวลาแบบเอ้ยใช้ไปแล้วมันจะหยุดเอง
เออ ใช่
หรือเปล่า อันนี้ไม่ต้องรอต้องรอ test กันอีกที
เออ
แล้วก็ปุ่มแตรแล้วก็ปุ่มไฟฉุกเฉินอยู่ด้านล่างนี้นะครับ
อ่า
ไม่รู้จะอัดแน่นมาใหม่ข้างซ้ายทั้งหมดนะ
อยู่ข้างซ้ายหมดเลย
แล้วถัดมาดูข้างขวา มีแค่นี้
เอ้ยมันดูแบบว่าชิลๆดีนะ
โล่งเลยนะ ฝั่งนี้นี่ off run start
เวลาสตาร์ทก็กดนิดเดียว
แล้วก็หมด
เออ
มีแค่นี้เลย
นี่กดลงมาแค่นี้เองสตาร์ท
อ่า
เอออันนี้วางตำแหน่งดีนะ
ใช่ใช่ใช่
วางตำแหน่งเหมาะมือดีแล้วก็โหมดก็อยู่ใกล้ๆกดง่าย
ใช่ครับ
ปุ่มดูแน่นหนาดีนะทุกคนไม่กองแกงไม่กองแกงนะเนี่ย
โหมดเยอะขึ้นนะในตัวเอส
เออ
พี
นี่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 มาตรงกลางบ้างทีเด็ดทีเด็ด
ไหนไหน นี่เลย อ่า
โอ้
เป็นไง
keyless แล้ว
ไฮโซแล้ว
ไม่ต้องใช้กุญแจแล้วทุกคน
พกกุญแจนะครับ เป็น smart key เหมือน T-Max
อ่า
ตัวดอกกุญแจจะหน้าตาเหมือนของ T-Max เลย
อ๋อ
นะครับ เสียบ เอ้ย พกไว้กับตัว
เออ
กดปุ่ม
ใช้ได้เลย
บิด แค่นี้พร้อมสตาร์ทแล้ว
อ่า
นะครับ รวมไปถึงในเรื่องของฝาน้ำมัน
เปลี่ยนใหม่ด้วย
พอมันเป็นแบบนี้เหมือนกันละ
เออ
ฝาน้ำมันก็ไม่มีครับรูกุญแจ
เออ
นะเป็นไง
ไม่ต้องเอาถอดกุญแจมานั่งคงนั่งไขแล้ว
ถูกต้อง
เออเจ๋งมากเจ๋งมาก
แล้วนี้อันนี้ อันนี้ข้ามไม่ได้เลยนะ นี่
คืออะไร
ลำโพง
มีลำโพงด้วยขี่ไปอะโอ้โหแน่ฟังเหรอ
<laughs> เขาบอกว่ามันเป็นจุดที่ว่าเป็นเสียงดูดของเครื่องยนต์
อ่า
เหมือนแรมแอร์ เขาบอกว่าเหมือนมันจะเพิ่มอรรถรสเป็นเสียงให้เรารู้สึกขับแล้วเรา
อ๋อ เร้าใจขึ้นเออไม่ต้องเปลี่ยนท่อก็ได้
เร้าใจขึ้น อ่า อะไรประมาณนี้
ฟังเสียงเครื่องก็มันแล้วอะไรอย่างงี้
เพราะถ้าเอาจริงเสียง ศูนย์เก้า เครื่องเดิมมันก็ดังอยู่แล้วนะ
จริงเสียงศูนย์เก้าเสียงเพราะด้วยนะก็หึมดี
เออ ตอนนี้มันเพิ่มเข้ามาเพื่อให้เราได้สัมผัสใกล้ชิดขึ้นอ่ะเหมือนเสียงมันมาใกล้เรามากขึ้น
อ๋อ
ก็อาจจะแบบต้องรอ test อันนี้ก็ต้องรอ test เหมือนกัน
เออต้องรอ test เดี๋ยวรอรีวิว
ว่า feel เป็นยังไง
test อีกทีหนึ่ง
นะ อ่ะ แล้วก็ด้วยรูปทรงถังน้ำมันเห็นไหม
มาแบบป้านๆออกนะอ้วนๆขึ้นนะ
รับหัวเข่า
เออจริง
หนีบเลย หมอบ
ไหนลองนั่งดิยังไงบ้างกระชับขึ้นไหม
นะ ดู อันนี้ อันนี้ความอันนี้ความสูงนะ
มันดูอ้วนขึ้น ดูเต็มขึ้น
ความสูงถือว่าโอเค อันนี้ล็อกหน้าด้วยแต่เท้าเต็มสองข้าง
เออ
สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เช่นเดิมนะครับ
เออ วางเต็มเท้าเลยส้นเท้าติดพื้นเลย
ใช่ ถือว่าโอเค
นี่ขนาดรถขึ้น stand ไว้ด้วยนะเนี่ย
ไม่แล้วเบาะมันไม่กว้างไง เบาะมันแคบ
เออ
พอเบาะมันแคบแล้วปุ๊บเราแทงขาลงได้ลึก
เออ
นะครับ ทำให้การขับขี่เต็มขึ้น
เหมือนมันเว้า เว้าขาให้แต่พอมองจากด้านหน้าด้านบนเนี้ยถังน้ำมันก็ยังดูกว้างดูเต็มดูล่ำอ่ะ
ใช่ ใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวรีบ เดี๋ยวรีบขาให้ดู
ดูล่ำขึ้นเยอะ เออหายไปเลยทีนี้
เห็นไหม
พอเอาขาขึ้นมาแล้วมันไปอยู่หลังถังน้ำมันเลย
อ่า
หายไปเลย
ทรงดีนะ
เออเนี่ย
แล้วดูท่านั่ง
เข่าก็อยู่แอบหลังถังน้ำมันได้เลย
ใช่
ไม่ดูเกะกะไม่ดูแบบขี่แบบกลางเข่าอ่ะ
ตุ๊กตาแฮนด์ต่ำกว่า Gen สาม
เออ
พอจับแฮนด์แล้วไม่ได้ลอยขึ้นมาอย่างนี้
อ่าใช่ใช่
อันนี้กดลง
ดูหมอบหมอบนิดนึงสปอร์ต
อ่า ถ้าใครชอบซิ่งก็เปลี่ยนแค่ handlebar
เออ
ให้มันราบลงไปอีก
ใช่
มันก็จะกดต่ำลงไปอีก
แต่ถ้านั่งดีนะถ้านั่งดี
ถ้านั่งดี โอเค
ถ้านั่งดูไม่หลังตรงจนเกินไป
อ่า แล้วก็ส่วนตัวนะ อันนี้เพิ่มด้วยเบาะพอมันเป็นสองตอน
เออ
เบาะคนซ้อนมันสูงกว่าเบาะคนขี่แล้ว
เออ
มันเลยทำให้สรีระการท่านั่งคนซ้อนนะโอเคขึ้น
ขายืดได้มากกว่าเดิม
พอมันนั่งแล้ว
ทำให้เข่าไม่ชัน
ปุ๊บ เห็นนะ มันไม่ชัน
เออ ก็นั่งสบายขึ้นเออ
มันนั่งง่ายขึ้น เออ เพราะตัวก่อนมันนั่งแล้วมันอยู่อย่างนี้
อ่าใช่
มันจะยัน มันจะชันขึ้นมาตลอด แต่นี้มันอยู่แบบระดับพอดี
อืม
ถือว่าโอเคครับจุดนี้ถือว่าโอเคขึ้นนะ
ใช่ใช่ สุดยอด มามีอะไรใหม่อีกมีอะไรใหม่อีก
อ่า ยังมีอีก
อันนี้พูดถึงว่าออปชั่นโดยรวมของศูนย์เก้าตัวใหม่นะ
ใช่
ยังไม่แยกเฉพาะ เอส พี นะ
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็
เพราะว่าตัวธรรมดาไม่ได้มีมาโชว์วันนี้
ใช่ครับ แต่มันต่างกันไม่กี่อย่างตัวธรรมดาตัว
เออ
เอส พี นะครับ
อ่ามาต่ออะไรมีอะไรใหม่อีก
แล้วก็มาดูในช่วงปีกท้ายอย่างที่เห็น อันเนี้ยในเรื่องของเฟรมหน้าเนี่ยเดิมแน่นอนแต่ตัวที่เปลี่ยนก็คือเปท้าย
อ่า subframe subframe
subframe ท้ายนะครับที่มีการเปลี่ยนทรงใหม่เห็นนะ
เปลี่ยนใหม่
ดูหนาขึ้น
อ่า ดูแข็งแรงขึ้น มีทัวร์มีการดามเพิ่มขึ้น
ใช่ ใช่ นี่ก็คือจุดที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ
ทำให้ fairing ท้ายมันดูแบบโฉบเฉี่ยวขึ้นอ่ะ ดูสปอร์ตขึ้น
อ่าดูเต็ม
เหมือนแบบออกกว้างแล้วก็แบบท้ายแหลม
นะแล้วไฟท้ายกับช่วงแฟริ่งท้ายนะครับ
เออไฟท้ายก็เปลี่ยนใหม่
มีการเปลี่ยนทรงใหม่กับไฟท้ายอันใหม่เลยนะอันนี้
เออ ไฟท้ายใหม่เลย
เห็นเขาบอกว่ารุ่นนี้จะมีในเรื่องของ emergency brake
อ๋อพอลาเบรกฉุกเฉินหนักๆ
พอกดเบรกหนัก แล้วไฟเบรกมันจะกระพริบ
แล้วไฟฉุกเฉินจะกระพริบขึ้นเออ
ใช่ อันนี้คือออปชันใหม่ที่เขาเพิ่มเติมมาใน gen นี้นะ
อ่า โอเค แต่ไฟเลี้ยวก็มาอยู่กับบังโคลนหลังเหมือนเดิม
ใช่ ตรงนี้นะครับ
โอเคแต่ไม่มีกันดีดละ
แต่เดี๋ยวไง ของแต่งก็มาแน่นอน ไอตัวไฟเลี้ยวในตัวเนี่ยมีแน่ๆ
อ่า ไฟเลี้ยวในโคมเออ
นะครับ แล้วก็เหยียบมานะฮะก็คือในเรื่องของ Quick Shifter
อ๋อ
ตัวนี้ มันพัฒนามาเป็น
ทำไม
Gen สาม ให้แล้ว
ออกไปเจนสามแล้ว
ก็คือใช้ gen เดียวกันกับ Tracer จี ที Plus แล้ว
เอามันจะโอ้โห นุ่ม
ก็คือ
เข้าง่ายนุ่ม smooth
ดาวลงโดยที่แบบไม่ต้องถอนคันเร่งอะ่ะ เติมคันเร่งอยู่ก็สับลงได้
เออ
อ่า อันนี้คือ Generation สาม
ไม่ต้องยกคันเร่งเลย
นะครับ
คือบิดใส่ได้เลยไม่ว่าจะเพิ่มหรือจะลดเกียร์
ถูกต้อง แล้วอย่างที่เห็นห้องเครื่องบางส่วนก็มีการพัฒนาขึ้นนะ ตรงจุดช่วงนี้ มีการเก็บงานเก็บสายไฟอะไรละเอียดขึ้น
เออ เออ
อ่า ไอ้ตรงนี้เดี๋ยว detail ต้องไปดูเพิ่มเติมนะ
เออ
อาจจะมีการทำอะไรใหม่อยู่นะครับ คร่าวๆจะอยู่ประมาณนี้ แต่ในเรื่อง
แต่ชอบชอบตรงที่ยางมันได้เป็นยางไอตัวเนี้ย
อ่ะยางใหม่ด้วยนะ
เอส ยี่สิบสาม อ่ะ
เป็น Bridgestone Battlax ตัว เอส ยี่สิบสาม
อ่า
นะครับ
ตัวสปอร์ตเขาเลยอ่ะ
gen ก่อนมันได้ เอส ยี่สิบสอง อันนี้ได้เป็นตัวยางรุ่นใหม่เช่นเดียวกันก็คือ
เออ
เอส ยี่สิบสาม เลยนะครับ
อืม ก็คือไปถึงยางไม่ได้แทบไม่ต้องเปลี่ยนแล้วอ่ะ
ใช้ได้เลย
เออ
สนามก็ได้ถนนก็ได้
พร้อมลงสนามเลยอย่างเงี้ย
ใช่
อ่ะทีนี้ อันนี้ก็จะเป็นออปชันหลักๆของ เอ็ม ที ศูนย์ เก้า ที่เรียกว่าตัวใหม่
ถูกต้อง
สองพันยี่สิบสี่ นั่นเอง
ถูกต้องครับ
ทีนี้ถ้าเรามาเจาะลึกถึงเรื่องถ้าเป็น ศูนย์ เก้า เอส พี สิ่งที่แตกต่างกับตัวธรรมดามีอะไรบ้างหลักๆ
หลักๆเลยก็คือในเรื่องของกุญแจ
เอาเอาราคาก่อน เราจะได้รู้ว่าราคาต่างกันยังไง
อ่ะ ถ้าราคาถ้าเทียบกับ gen ที่แล้ว ศูนย์ เก้า เอส พี gen ที่แล้วอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท
อ่า
นะครับ ส่วนในตัว gen นี้เปิดราคามาเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็คือ
อ่า
สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท
ออปชันที่เพิ่มมาเนี่ยนะเพิ่มมาหมื่นเดียวบ้าไปแล้ว
เพิ่มมาหมื่นเดียว <laughs>
บ้าไปแล้ว
เพิ่มมาหมื่นเดียวนะครับผม ก็คือได้ครบคันตามนี้
โอ้โห
ไม่มีถอดออกสักชิ้น
คุ้มเกิน ใครซื้อศูนย์เอศูนย์เก้า เอส พี ตัวที่แล้วไปนี่ร้องไห้เลยเนี่ย ออปชั่นเต็มจัด
<laughs> ไม่ร้องดิ ก็ได้ส่วนลดเยอะไปแล้วไง
เออ ออปชั่นโคตรเต็ม
เออ แต่นี้ก็คือได้มาเต็มที่ครับ
อ่ะแล้วถ้าเป็นศูนย์เก้าตัวธรรมดาปีนี้เท่าไหร่
เปิดราคามาแล้วเช่นเดียวกันอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท
ห่างกันประมาณ สามหมื่น
โดยประมาณใช่
สามหมื่นสอง โดยประมาณ
อ่า
ออปชันที่ต่างกันมีอะไรบ้าง เอส พี กับตัวธรรมดาปีนี้
อย่างแรกก็เหมือนเดิมคือโช้ค
อ่า โช้คเป็นคายาบ้าพรีเมียม
โช้คเป็นคายาบ้าธรรมดาแต่ถ้าของเออ
ด้านหน้า
เอส พี จะได้เป็นพรีเมียมคายาบ้ากับ Full Adjust Öhlins
ข้างหลังเป็น Öhlins เหมือนเดิม
อ่า เหมือนเดิมนี่ตรงนี้
อ่ากระบอกทองทองหน้าหลังเลย
นะครับ แล้วก็อย่างที่แตกต่างตัว เอส พี ธรรมดาอีกก็เป็นกุญแจ ตัว เอส พี จะได้เป็น smart key
เออ
ส่วนตัว Standard จะได้เป็น keyless ธรรมดา
อ๋อตัว standard ก็ยังใช้กุญแจขันอยู่ว้ายตายแล้ว
เป็นกุญแจชิปไขปกตินะครับ
เออเออ
แล้วก็ในเรื่องของที่ต่างอย่างที่สาม
เออ
เบรกหน้า
เบรกหน้า
คาลิปเปอร์เบรกก็จะเป็นใช้ Advic ในตัว Standard
อ๋อเป็นปั๊มดาวเออ
ก็คือปั๊มดาวแต่ถ้าในตัว เอส พีได้
เอส พีจะเป็น
ปั๊ม Brembo มา
Brembo โลโก้แดงมาเลย
ถูกต้องครับ
แล้วยางอ่ะยางอ่ะยางได้เหมือนกันนะ
ยางเหมือนกัน ยางเหมือนกัน
เอส ยี่สิบสามเหมือนกัน
เหมือนกัน
อ่ะมีอะไรอีก
นะครับ นอกนั้นคล้ายกัน ออปชั่นแทบไม่ต่างอ่ะ
ก็ประมาณนี้แล้วก็สวิงอาร์มหลังที่เป็นสีเงิน
อ่าอันนี้เป็นการต่างที่ได้สี
อ่า
แล้วก็อีกอย่างที่ต่างก็คือในเรื่องของโหมดครับ
โหมด
ถ้าในตัว Standard จะปรับได้ สาม โหมดหลัก
เออ
แล้วก็ สอง โหมด custom
เออ
ส่วนในตัว เอส พี อ่ะจะได้ สาม โหมดหลัก สอง โหมด custom แล้วก็ หนึ่ง โหมด track
โอ้โห
จะมีโหมด track เพิ่มเข้ามาอีกอันหนึ่ง
อ่า
นะครับผม อันนั้นก็คือที่ต่างกัน
อืม
นอกนั้นเหมือนกันหมด แต่ไงเพิ่มเพิ่มมาอีก สี่หมื่น ได้อันนี้ก็คุ้มกว่าไหม
เออ จริงเอาแค่กุญแจ keyless กับ Brembo แล้วก็ Öhlins ข้างหลังหน้าหลังนี่ก็คุ้มแล้วคายาบ้าหน้า
<laughs> นี่คู่หนึ่งก็กี่บาทแล้ว
เออเปลี่ยน Öhlins นี่คู่นี้ก็สามสี่หมื่นแล้ว
อืม
แล้ว Öhlins ข้างหลังอีกเกือบห้าหมื่น
อ่า และอันนี้เพิ่มเติมนะครับ
คายาบ้าหน้าอีกสองสามหมื่น
เขาบอกว่าโช้คเนี่ยไม่ได้ใช้ต้น ไม่ได้ใช้รหัสเดิมกับตัวที่แล้วนะ
อ๋อแต่เป็นคายาบ้าเหมือนเดิม
อันนี้เป็นรหัสใหม่
แต่ไส้ในเปลี่ยนใหม่ปรับใหม่
ถูกต้อง แล้วก็ไอตัวแกนดำตัวสีดำเนี่ย เขาทำให้เขาเคลือบไดตัว
อ่า
Diamond Coating ให้หนาขึ้นกว่าตัวที่แล้ว
อ่า
เพื่อให้มันลื่นแล้วก็ทนแรงเสียดสีได้มากกว่าตัวที่แล้ว
อ่าก็ทนทานขึ้น
นะครับ อันนี้ก็คือที่เพิ่มเติมเข้ามา
โอ้คุ้มคุ้มสี่หมื่นโคตรคุ้มเลย
ยังไงก็คุ้มนะครับ การันตี ยังไงเรียนเชิญเลย ถ้าใครสนใจกำลังมองศูนย์เก้า
โปรโมชั่น
อยู่ มาดูในงานได้
โปรโมชั่นไงบ้าง
โปรโมชั่นนะครับสำหรับรถใหม่เปิดตัวตอนนี้ก็มีให้เลยนะครับ นั่นก็คือ Gift Voucher สองหมื่น บาท
เออ
แล้วก็ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งกับจดทะเบียนพรบฟรี
อืม
ทั้งตัว เอส พี และตัว Standard นะ
แล้วตัว standard gift voucher เท่าไหร่
ได้เหมือนกัน สองหมื่น เหมือนกัน
เท่ากันเลยเหรอ
ใช่
โอเค
นะครับ
อ่ะใครงานมีถึงวันไหน
งานมีตั้งแต่วันนี้นะฮะจนถึงวันที่ เจ็ด เมษายน
เจ็ดเมษายนทุกวัน
นะ วันนี้วันอะไรอ่ะ
วันนี้วันอังคาร
<laughs> วันอังคาร
อังคารที่เท่าไหร่ไม่รู้
ยี่สิบห้า
ยี่สิบหก
วันอังคารที่ ยี่สิบหก นะครับจนถึงวันที่
เออ
เจ็ด เมษายนนั่นเอง
เออ
นะครับผม
ก็มาติดต่อเซลแบงค์ได้เลยที่บูธ yamaha นะครับ
ใช่ครับ
ที่งานมอเตอร์โชว์
หรือสนใจยังไงก็ไปที่โชว์รูมก็ได้
ใครไม่มีบัตรไม่ต้องซีเรียสถ้ามาถึงประตูหน้างานแล้วติดต่อเซลแบงค์ได้เลยนะฮะเดี๋ยวเซลแบงค์เอาบัตรไปให้เพื่อเข้ามาดูรถได้นะครับ
ครับผม ได้ครับ
เข้ามาจองที่งานได้อะไรได้เพราะว่าวันนี้เป็นรอบสื่อยังไม่ได้เปิดรับจองเนาะแต่ว่าพรุ่งนี้คนน่าจะทะลักมาเพราะว่าศูนย์เก้าตัวนี้คุ้มมากๆออปชันที่ได้มา
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ แต่ถ้าใครอยากได้เร็วอยากได้ไว
ก็ต้องรีบมาจอง
ติดต่อตาม contact ของช่องแดงมิสทีนได้เลยนะครับ แล้วก็ทักมาได้เลย ถ้าพร้อมที่จะจองก็พร้อมที่จะจัดให้ครับผม
เออ ถ้าเห็นโดยรวมรถแล้วไม่ต้องมาที่งานก็ได้
ครับ
จองออนไลน์ก็ได้
ใช่ครับ
ทักมาจองก็ได้
ใช่ครับ
จะได้เน้นเอาคิวแรกนะเพราะว่ากว่ารถจะเข้ามาประมาณเมื่อไหร่
ใช่ครับ อ่าล็อตแรกก็ได้ประมาณช่วงมิถุนาครับ
มิถุนา
ถูกต้องครับ
ฉะนั้นถ้าจองช้าก็รอยาวไปอีก
ใช่ครับ
ขี่ก่อนรอก่อนออปชั่นเต็มๆแบบนี้นะครับทุกคนอ่ะสนใจติดต่อเซลแบงค์ได้เลยตาม contact ที่ลงไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ